สองหน่อ
แต่หน่อใหญ่ๆ
หน่อนี้เป็นไง สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันมาเลาะหาเห็ด บ่เจอ เจอหน่อเพ็กก็เลยเก็บหน่อเพ็กไปก่อน
ไปทั่วทีปหาเห็ดปวกบ่ได้จักดอกพี่น้องจ้ะ
ป่าหน่อไม้เฮาก็ยังเข้าบ่ได้เด้อพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วมอยู่
ไปพี่น้องไปใกล้น้ำท่วมเนาะ เฮามาหาเห็ดบ่ได้ เฮาก็มีแนวหาเมือคือเก่านี่จ้ะ หน่อเพ็กหรือหน่อโจด หักเอาแบบนี้เด้อ หน่อเพ็กหรือหน่อโจด ได้เขตใดแสดงว่าอ่อนเขตนั้น ถ้าโตให้มันยาวขึ้นมาส่ำใดมันก็แข็ง อ่อนๆเลย หน่อบักใหญ่เลยเนาะ บ่าวเคนเนาะ
หน่อใหญ่อยู่
เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว บ้านพี่น้องเดี๋ยวได้กินแล้วบ่จ้า หน่อเพ็กออกแล้วบ่ ทางใดบรรยากาศแบบใด บ้านสาวติ๊กหามื้อนี้บ่ตกฝน เมื่อวานก็บ่ตก แต่มื้อก่อนแห้งคัก พาไปยามตุ่งหาเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น
สามสี่หน่อ
ไป เดินหากันต่อ หน่อใหญ่อยู่เลย ดี กรอบๆนะ โอ้ หน่อเพิ่นสิลายๆแบบนี้
แข็งๆ เปลือกเพิ่น พี่น้องจ้า หน่อเพ็กก็มีหน่อบงคือกันเด้อ
หน่อลายๆ รอยหักไปข้างใน
เอาละ อีกหน่อนี่
มาหาเห็ด
มาหาเห็ดเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เอาคือเฮานี่ล่ะ เออ คุม ตื่มกันไปคนละหน่อสองหน่อ บางหน่อก็บ่ได้หักให้เบิ่งเด้อ มันเห็นด้ามหน่อนะบ่เห็นเนาะ
แม่น หักง่ายอยู่ นะ อาดหน่อใหญ่สาวติ๊ก หน่อใหญ่ฟังนั่นดิ หน่อลายๆใหญ่ๆฮะ มาเคียนอยู่ฝั่งนี้ สาวติ๊กเข้าฝั่งนู้น นี่นะ เข้าตรงนี้ นี่นะ <laughs> นั่นแหละ โอ้
ของคุณมีอีกแน่
กำลังเบิ่ง มีแต่ตัวสูงเพิ่นหักแล้ว นี่บ่าวเคนหักได้อยู่นี่ ตัวสูงรอยหักเลย อ้อมอ้อมหาเจอกัน อ๋อ สวยๆ ติ๊กเรียกไปทางพุ้น
กอเพ็กค่ะ กอบักใหญ่หลายๆ พุ้น แต่บ่ออกกอนี่ค่ะ เพิ่งมา โอ้ย กอเพิ่น โอ้ พอแกงเลย บ่าวเคนถือมา นี่ๆๆ ข้างหลังสาวติ๊กเห็นเขียวๆ เห็นบ่ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
ว้า ฟ้าฮ้องบึ้มๆ อ๋อ
หน่อแบบนี้เนาะ
นี่ก็หน่อสีเขียว
มันบ่คือกันเด้ มีหลายสายพันธุ์เด้หน่อเพ็กนี่ค่ะ โอ้ ฮอยคนหักเอาเลย โอ้ ฮอยคนหักแล้วบ่าวเคนเลย
นี่ ฮอยหักหลายๆ มาทีหลัง ไป เลาะหาต่อเรื่อยๆ
ลอดหูลอดตาเพิ่น ยังหนึ่งหน่อ
อยู่ข้างในครับ ที่เห็นหน่อมาฝั่งนี้ หน่อก็คือนี่ อ้วน สอง ต้องสังเกตดีๆ มันขึ้นมาแบบนี้ สาม อันนี้เป็นอีกสีหนึ่ง นี่ดิ
แต่หน่อใหญ่ๆ
หลุดมาทั้งยวงเลย
หน่อสูง โอ้ เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อ เห็ดเน่า
เห็ดปลาเบื่อ เห็ดยอดเยอะ
หากอเพ็ก ป่าเพ็ก
ป่าหลาย แต่ว่าคนก็หาหลาย
แม่น
เนี่ยมันบ่ทัน
มาบ่ได้เห็ดก็หาเพ็กนี่ได้เมือแกง ได้มีรอยหักแล้ว มีหน่อน้อยอยู่ ที่เหลือรอยหักเลยพี่น้อง นี่หน่อใหญ่สองหน่อ มีค้นหาเรื่อยๆ นี่หน่อใหญ่ นี่ก็ โอ้ย รอยหักขนาดเลย โอ้ย หน่อใหญ่โดนหัก ก็ได้อยู่ ไปหาต่อ หน่อนี้ก็ใหญ่ ดีงามเลยแท้
หน่อบ่ใหญ่ ออกหน่อเดียวนี่ บอกเลยนะ
มีบ่
หน่อบักใหญ่
ออกหน่อใหญ่แบบนี้มีบ่
ไม่มีเลย มันสูงเลยเห็นบ่
เหี่ยวแล้ว เนาะ มันสูงแล้ว ไป ออกไปเบิ่งฝั่งนู้นดีกว่า ปาดหมากกระบก เริ่มหล่นแล้ว ต้นก็หลาย หน่วยบักใหญ่
ดกขนาดเนาะปีนี้ ต้นนี้เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งคู่ปีต้นหมากกระบก
ลูกกระบก
นี่เด้อต้นเพิ่น
นี่มันหล่น
ใบเพิ่นลักษณะ
หน่วยใหญ่อยู่เด้อ
ตอนเพิ่นดิบ เพิ่นเอิ้นอัลมอนด์อีสานแม่นบ่ แม่น หมากกระบกนี่ หรือหมากกอกหึ
จัก เอาลัดอีสานน่ะนะฮะ
เอาลัดเนาะ จ้ะ หน่อน้อยหน่อใหญ่นะ ก็ได้หลายอยู่นะ เด้ ครึ่งตะกร้า โอ้ย แกงนึ่งพุ้น สามสิกินเนาะ หลายผู้หลายคนมาหาก็ได้กินคู่สุคู่สุคน ก็ติ๊กใจอยากได้หน่อส่ำนี้
เฮ้ย
ส่ำเด็กน้อยเกิดใหม่เลย
ผู้เพิ่นมาก่อนเขาได้แต่หน่อแบบนี้แหละ ทำซาพอเคียนเบิ่งเด้อ หน่อยฮัก
มาอยู่จ้ะ เลาะเหาะเหาะ
บ่ผิดหวัง บ่ได้หา
อ่ำ
เฮ้ย เบื่อตายฮะ
บ่เบื่อ กินได้มันก็ต้องกินได้แหละ
มันกินได้แต่เม็ด
บ่ อันนี้มันย่ามันคันคอเนาะ บ่เคยกิน ข้อยเคยกินหมากดิบเนี่ยพี่น้อง
มีแต่งัวหั่นแหละ
เนาะ พวกงัวพวกควายมันกินได้หล่นลงแบบนี้เลย
มีแต่งัวกับควายอะไรกินนะ ไป มันก็คายเม็ดให้เฮาแล้วบัดนี้ เอาเนาะ บัดนี้ก็ได้เวลาเมือแล้วครับ
เห็ดหอนบ่ได้ ได้อันนี้แทน ผู้ใดก็สิคือเฮาเลยเนาะ มาลองเห็ดบ่ได้ก็เอาหน่อเพ็กมาแกง
เอาหน่อเพ็กมาแกง
มันก็เป็นหน่อไม้อีกหนึ่งชนิดที่รสชาติอร่อยมากเวลา
ปีละครั้งคือกัน
แม่น
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า